สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่ 7 วันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ครูมีเพลงถวายพระพรมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ โดยที่คุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆอ่านตามครูทีละวรรคนะคะ เพลงถวายพระพร เหล่าข้าพระบาท เด็กๆของชาติน้อมใจถวายพระพร เฉลิมพระชนมพรรษาสถาพร องค์มิ่งขวัญนิกรปวงประชา ขอจงทรงพระเจริญ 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 มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เด็กๆร้องไปพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เหล่าข้าพระบาท เด็กๆของชาติน้อมใจถวายพระพร เฉลิมพระชนมพรรษาสถาพร องค์มิ่งขวัญนิกรปวงประชา ขอจงทรงพระเจริญ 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 มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้บทเพลงถวายพระพรกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้พระราชประวัติรัชกาลที่ 10 กันดีกว่าค่ะ พระองค์มีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจจะยาวเกินไปเด็กๆจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆสามารถเรียกพระนามในหลวงรัชกาลที่ 10 สั้นๆได้ว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไหนเด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 มีพระราชบิดานามว่าพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมารดามีนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในหลวงทรงขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราได้เข้าพิธีราชภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดา วชิราลงกรณ และสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา หรือพระราชินีของคนไทยในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 กันไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์ประจำพระองค์กันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือตราพระปรมาภิไธย แต่เอ๊ะเด็กๆคิดว่าธงประจำสีของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราเป็นสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสีเหลืองนั่นเอง และนี่ก็คือตราและธงประจำสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ ต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราก็คือต้นรวงผึ้งนั่นเองค่ะ สำหรับการถวายพระพรของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ คือการจุดเทียนถวายพระพร การถวายพานพุ่ม การทำจิตอาสาหรือการทำความดี เด็กๆก็ได้เรียนรู้พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 กันไปแล้วนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆจะแสดงความจงรักภักดีและการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ด้วยวิธีใดกันบ้างนะคะ โดยคุณครูมีงานให้เด็กๆทำนะคะ คือให้เด็กๆถ่ายรูปการทำความดีคนละ1รูปพร้อมบอกชื่อนามสกุลแล้วส่งทางไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย